สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำคลิปนี้จะพามาอัปเดตบอนสีนะครับว่า มีต้นไหนที่แยกหน่อไปแล้วต้นไหนที่ผ่าหัวแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับจะพามาดูบอน rare item บอนตัวเทพบอนเก่าบอนโบราณน่าสะสมมีชนิดไหนบ้างเดี๋ยวเราพาไปรับชมพร้อมๆกันกับช่องบอนสีพระทำครับ เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้เราจะมาดูที่ตู้เล็กๆก่อนนะครับตอนนี้จากตู้ว่างๆก็เริ่มเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีละตู้นะครับว่ามีบอนสีชนิดใดบ้างนะครับต้นไหนผ่าหัวต้นไหนแยกหน่อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกัน นะครับตู้ที่1นะครับตู้ที่1มาแล้ว นะครับนี่ สำหรับตู้นี้อันนี้ ว่างแล้วนะครับตรงนี้เหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับสำหรับทุ่งนเรศวรนะครับอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับชิ้นผ่าที่โตแล้วเราก็แยก ลงมาเข้า ตู้อนุบาลนะครับตอนนี้ก็เริ่ม นะ2ใบแล้วก็หลอดที่3กำลังมานะครับหลอดใหม่กำลังมานะครับอันนี้ ทุ่งนเรศวรนะครับก็จำหน่ายออกไปแล้วเหลืออยู่1ต้นแล้วก็มีชิ้นผ่าที่เหลือเดี๋ยวยังไม่ได้ไปอัปเดตในกล่องนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ นี่ก็คือ ชิ้นผ่าของเทพนาคานะครับเนี่ย อันนี้เทพนาคา นี่นะครับกัดสีตัวนี้กัดสีแล้วเนี่ย นะครับนี่หลอดใหม่มาแล้วตัวนี้ นะครับตัวนี้ใบใหม่มาแล้วกัดสีด้วยนะครับนี่ ใบใหม่ อันนี้ก็เทพนาคา 2 4 6 8นะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ8ต้นนะครับสำหรับ เทพนาคานะครับเป็นชิ้นผ่าเหมือนกันนะครับเป็นชิ้นผ่าเหมือนกัน ส่วนแถวนี้นะครับแถวนี้4ต้น จะเป็นนางสวาหะนะครับอันนี้เริ่มกัดสีแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับนี่ เริ่มจะออกพาสเทลแล้วอีกหน่อยก็จะพอเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บเขาก็จะกัดใบ ออกสี ขาวขาวสว่างสว่างออกพาสเทลขาวพาสเทลนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนสีอยู่อีกหน่อยเขาก็จะกัดหน้าของเขา นะครับอันนี้เป็นนางไหมนะครับนางไหม เป็นหน่อนางไหมที่แยกไว้ อันนี้เป็นลูกไม้ใบห่อลูกไม้ ที่เกิดจากการผสมของ เงินทองนาคกับเมืองนครพนม นะครับอันนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ด อันนี้เป็นหน่อของเขานะครับต้นแม่อยู่อีกตู้หนึ่งนะครับก็คือจะดูว่า ลูกของเขาโตมาแล้วจะเหมือนแม่หรือเปล่านะครับแต่ใบแรกมานี่ห่อเลย แม่ก็ยังไม่ห่อขนาดนี้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนโตต่อไปสำหรับ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ อันนี้ก็เป็น ไม้แยกหน่ออันนี้น่าจะโดน ศัตรูพืชนะครับ กินไปนางกิรินี เดี๋ยวรอหลอดใหม่มาก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับสวยงามเหมือนเดิม นะครับ นี่อันนี้ก็แยกหน่อเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นลูกไม้นะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นสุครีบนะครับเหลืออยู่ต้นเดียว นะครับเป็นไม้แยกหน่ออีกต้นหนึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นมหาชัยหน้าแดงนะครับจริงๆมหาชัยจะมีนะมหาชัยป้ายนะครับแล้วก็มหาชัยหน้าแดงอันนี้จะเป็นมหาชัยหน้าแดงนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นชินบัญชรไซส์เบบีแยกหน่อนะครับอันนี้แยกหน่อ นะครับใบใหม่กำลังมานะครับก็เข้ามาอบให้เขาโตไวๆ ครับส่วนนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างเปรอะเหมือนกัน นี่ลูกไม้ด่างเปรอะสีมาแล้วนะครับนี่สีมาแล้ว นะครับ ต้นต่อมานะครับ ต้นต่อมามีนามว่าสุดรัก สุดรักด่างเห็นไหมครับเนี่ยด่างของเขาอันนี้ใบเก่า อันนี้ใบใหม่มานะครับเริ่มด่างแล้วนี่ เป็นสุดรักด่างนะครับสุดรักด่าง ข้างๆกันนี้มีนามว่าเจ้าจักรพรรดินะครับเจ้าจักรพรรดินี้มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะครับนี่คือด่างหน้าเทพเลยนะครับเนี่ย นี่คือด่างหน้าเทพเลยนะครับนี่ กัดแบบนี้สวยมากนะครับสวยมากๆเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยนี่ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยสำหรับเจ้าจักรพรรดินะครับเจ้าจักรพรรดินี่ตอนนี้อันนี้เป็นไม้แยกหน่อเลยนะครับไม้แยกหน่อรับรองว่าโตไว กัดสีสวยนะครับนี่1 2อันนี้หลอดใหม่มาแล้วนี่หลอดใหม่มาแล้ว แล้วก็3นะครับ เหลืออยู่3ตอนแรกแยกไว้5ต้นนะครับเป็นหน่อให้หน่อมา5ต้นเหลืออยู่3ตอนนี้ ส่วนต้นแม่ก็รอเขา ให้ลูกต่อไป นะครับส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ ใบกลมเป็นบอนใบกลมนะครับบอนใบกลมตับจังหวัด เป็นจังหวัดอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่ ให้สีสวยต้นแม่สวยมากนะครับต้นแม่สวยมากๆเดี๋ยวจะพาไปชมไม่ลืมนะครับที่ว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีตับจังหวัดนะครับว่าแต่ละจังหวัดมีหน้าตาเป็นยังไงถึงจะไม่ครบทั้ง77แต่ก็อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นว่าจังหวัด นี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่ ต้นถัดไปนะครับอันนี้แยกหน่อนะครับแยกหน่อแล้วต้นถัดไป ดาราพันธุ์ดาราพันธุ์ก็แยกหน่อเหมือนกันนี่ครับ ดาราพันธ์บอนมีแข้งนะครับ ดาราพันธ์ ต้นแม่ก็เคยถ่ายลงให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ดาราพันธ์เป็น บอนมีแข้งนะครับเอาถัดมาฝั่งนี้ถัดมาฝั่งนี้ นี่คือนางสุชาดานะครับ นางสุชาดาเรามีไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้เอามาอนุบาล นะครับ ไซส์ใหญ่เราก็มีนะครับ อันนี้เป็นไซส์ baby กัดสีแล้วด้วยนะครับนี่ หนึ่ง สองอันนี้หลอดใหม่มาแล้วนี่หลอดใหม่มาแล้ว ต้นที่สอง ต้นที่สาม โอ้ต้นนี้ให้สีสวยมากนะครับ นี่ขนาดต้นเล็กต้นเล็กนะครับนี่ เดี๋ยวต้นโตเขาก็จะใบขาวกัดชมพูแบบนี้ นะครับ ต้นที่สี่โอ้อันนี้แดงเลย นะครับต้นที่ห้ายังเขียวอยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น นพเก้าหน้าแดง แต่นี่มีด่างมาแล้ว นพเก้าหน้าแดงนะครับนี่หน้าแดง แต่สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีอยู่ห้าต้น นะครับห้าต้น เดี๋ยวดูต้นนี้ หกเจ็ดแปดแปดต้นนะครับนี่แปดต้น อันนี้ก็นพเก้า นี่หน้าแดงนะครับ หน้าแดงนี่นพเก้านะครับ นพเก้า อันนี้ล่ะ อันนี้ก็นพเก้านะครับนพเก้าเหมือนกัน สองสี่ห้า เก้าต้นนพเก้าเก้าต้นตอนนี้ นะครับ อันนี้สุครีบนี่สุครีบจัดทับ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ไม้แยกหน่อ สุครีบจัดทับก็เคยอัปเดตให้ดูแล้วว่าต้นแม่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เป็น หนึ่งใน ตับรามเกียรติ์แล้วก็เป็นบอนสีที่ น่าสะสมนะครับ แล้วก็มีจำนวนไม่เยอะ นะครับ ให้สีสวยด้วยนะครับสำหรับสุครีบจัดทับ ถัดมานี้ 8 ต้นนี่2 4 6 8 8 ต้นนี้มีนามว่าหลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนอันนี้เป็นชิ้นผ่าดูใบแรกมาก็กัดสีแล้วนะครับ กัดสีแล้วนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ให้ดูใกล้ๆนี่ กัดสีแล้ว แต่ละต้นนี้ให้สีสวยมากนะครับ ให้สีสวยมากๆนี่ เป็นบอนใบไผ่นะครับ เป็นบอนใบไผ่ ใครที่ชอบบอนใบไผ่ นะครับ หลวงพ่อพูนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งต้นที่ ถือว่าเป็นสิริมงคล ถ้าใคร มีไว้ปลูก มีไว้ดูแลก็ถือว่า จะช่วยให้ผู้ที่ปลูกนั้นเจอแต่สิ่งที่ดี เพราะว่า บอนสีต้นนี้มีนามว่าหลวงพ่อพูนนะครับ ก็จะได้มี โชคมีลาภนะครับเพิ่มพูนนะครับจากที่ไม่มีก็มีหรือจากที่มีอยู่แล้วก็มีเพิ่มพูนขึ้นไปอีก นะครับสำหรับหลวงพ่อพูนเป็นบอนใบไผ่นะครับเป็นบอนใบไผ่ สวยงามมากนะครับสวยงามมากๆนี่อันนี้เป็นตู้ที่1นะครับที่ พามาชมพามาอัปเดตนะครับมีทั้งบอนใบไผ่บอนใบยาวบอนใบไทยบอนป้ายบอนด่าง นะครับครบเซตเลยในตู้นี้ นะครับนี่ ทั้งบอนกาบอีกบอนกาบบอนแข้ง มาหมดเลยอยู่ในตู้นี้บอนกาบบอนแข้งก็คือองคุลีมานองคุลีมานบอนกาบบอนแข้งบอนสายดาก้านดำๆทุ่งนเรศวรนะครับทุ่งนเรศวร ก้านดำนะครับ แล้วก็สายหวานหวานพาสเทลกับนางสวาหะนะครับนางสวาหะสายหวานหวานพาสเทล นะครับหรือใครชอบลูกไม้เนี่ยครับลูกไม้เงินทองนาค ผสมกับเมืองนครพนมออกมาเป็น ใบมนมนเม็ดแดงๆเส้น ใบสว่างๆแบบนี้นะครับนี่ ลูกไม้นะครับลูกไม้ หรือจะเป็น นางกิรินีหนึ่งในตับนางสงกรานต์เห็นไหมครับนี่กิรินีนี่ เป็น หนึ่งในนางสงกรานต์นะครับ1 ใน 7นางสงกรานต์สำหรับนางกิรินีเคยอัปเดตต้นแม่ให้ดูแล้วนะครับสวยงามเหมือนกัน หรือจะบอนป้ายอย่างสุดรักนะสุดรักด่างเจ้าจักรพรรดิด่างนะครับหรือจะเป็นบอนใบกลมตับจังหวัดอย่างกระบี่ให้สีหวานหวานต้นโตนี่ต้นแม่นี่สีหวานมากนะครับสีหวานมากๆนี่บอนแข้งอีกหนึ่งต้นดาราพันธ์ นะครับบอนตับพุทธประวัติตับพุทธประวัตินางสุชาดานี่ นางสุชาดาตับพุทธประวัตินะครับตับพุทธประวัติ หรือจะเป็นบอนใบยาวหน้าเข้มๆนะครับมีทั้งหน้าด่างหน้าเข้มนะครับต้นนี้มีด่างติดมาแล้วด้วยนะครับนพเก้า นพเก้านะครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็น ตับรามเกียรติ์หน้าสะสมอย่างสุครีบจัดทับ อันนี้แยกหน่อนะครับแยกหน่อ นะครับแล้วก็หลวงพ่อพูน บอนสีที่เป็นมงคล มีควรที่จะมีไว้ประดับบ้านนะครับไว้ดูแลเพื่อความเป็นสิริมงคลกับบอนสีหลวงพ่อพูนวันนี้พามาอัปเดตคลิป ตู้เบบีนะครับ ต้นบอนสีเบบีทั้งชิ้นผ่าทั้งแยกหน่ออยู่ในตู้นี้นะครับพามาชมในตู้ที่1นะครับพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตในตู้อื่นๆต่อไปหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบอนสีพระทำว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนพาไปชมแม่พันธุ์ต้นไหนอีกนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำ เพื่อที่จะได้พาไปชมบอนสีแล้วก็ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติสำหรับวันนี้ขอเจริญพร